สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีเทคนิควิธีการดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแชร์คลิป YouTube แบบระบุเวลาให้เริ่มเล่น นาทีที่ต้องการได้นะครับ สำหรับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้เราล็อกอินไปที่เว็บ YouTube กันได้เลยครับ สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะบนหน้าเว็บเท่านั้นนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกคลิปที่ต้องการจะแชร์นะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ดูเวลาที่ต้องการเริ่มเล่นคลิปนะครับ เมื่อได้เวลาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เรากดแชร์นะครับ ตามลูกศรที่ชี้ไว้นะครับ เมื่อกดแชร์ไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้า pop-up ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีเวลาที่ต้องการให้เริ่มเล่นนะครับ ที่วินาทีที่ สี่สิบหก นะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ตามที่ลูกศรได้ทำการชี้ไว้นะครับ เมื่อเราทำการคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีโซเชียลมีเดียต่างๆมากมายที่เราสามารถแชร์ไปได้นะครับ แต่ในส่วนนี้ผมจะทำการใช้วิธีการ Copy ตัวของคลิปไปนะครับ โดยผมจะทำการ Copy ไปยัง ไลน์ นะครับ เมื่อเรา Copy มาใน ไลน์ แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการทดสอบคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อเราทำการสั่ง play คลิปวิดีโอไปนะครับ การเล่นของวิดีโอนะครับ ในส่วนนี้ ก็จะเริ่มที่วินาทีที่ สี่สิบหก นะครับ ตามที่เราได้ทำการตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ